ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ เรามาดูวิธีทำให้ต้นกล้วยเจริญเติบโตนะคะ ใบน้องตายอย่างนี้นะคะตัดออกเลย เราไม่ต้องให้เขามีเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเหลืองๆตัดออกเลยค่ะ ทำเสาไปเรื่อยๆ ถ้าใบไหนเหลืองตัดออกเลย ไปแล้ว ลมดีแท้วันนี้ กลัวหน้าดำแต่ไม่กลัวแขนดำ ตัดออกเลยนะคะ ถ้ามีเวลาข้างล่างนี่ก็ปาดออก ปาดออกอย่าให้มันมี นี่ค่ะ ถ้าเล็กๆอย่างนี้เราอยากให้ต้นนี้ใหญ่ เราก็ปาดออกเลย เนี่ยค่ะ ปาดออกเลย ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ตัดออกเขาจะไม่โต อันนี้กล้วยหอมค่ะ ตัวนี้กล้วยหอมตัวนั้นกล้วยน้ำว้า เนี่ยเขาจะมีหน่อเล็กๆข้างล่างเห็นไหม นี่คือหน่อข้างล่างเขา เราก็สามารถขุด ไปขยายพันธุ์ได้ เดี๋ยวใส่หมวกก่อนนะคะ ร้อน นั่นคือหน่อเล็กๆเขาก็จะเกิดขึ้นมา แต่ใดๆก็คือเราต้องตัดเขาออก หน่อเขาก็จะแทรกขึ้นมา เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าทำสาวหรือว่า ตัดอันที่ มันตายออกไป เนี่ยเขาก็จะมีหน่อเล็กๆขึ้นมา นี่คือหน่อเล็กๆนะคะ เราสามารถขุดไปขยายพันธุ์หรือว่า ขุดไปลงถุงได้แล้วนะคะ เนี่ย หน่อเขาก็จะแทงขึ้นมา เนี่ยหน่อก็จะแทงขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ขุดไปลงถุง ใบที่เขาละเกะละกะนี่เราไปทำปุ๋ยหมักก็ได้หรือ เอาลงไปให้ปลาให้หอยกินนะคะ เนี่ย น้ำเนี่ย ลึก4 เมตร ตัดเลย นี่เราก็ เอาลงไปให้ปลา ให้หอยกิน เป็นธรรมชาติอ่ะ นี่คือสปริงเกอร์เนาะ สปริงเกอร์ยังติดอยู่ พวกนี้เราก็ต้องตัดออก อะไรที่เขาตายอย่างนั้นเราก็ต้องตัดออก ตัดออก เครือนี้แก่แล้วนะคะเนี่ย แก่แล้วค่ะ เครือนี้แก่แล้ว เรารู้ได้ไงว่าเขาแก่เพราะว่าลูกเขากลมๆลูกเขากลมๆนี่คือแก่แล้ว นะเราก็จะ ตัดให้เพื่อนๆดูเลย ต้นแล้วก็ฟันทิ้ง ต้องเอามีดใหญ่ๆมาฟัน มีดเล็กฟันไม่ได้ อันนี้ก็หน่อไม้ อันนี้มะขามกับมะขามป้อม เราจะสังเกตยังไงว่ามะขามกับมะขามป้อม มันใบไม่เหมือนกันนะคะ ถ้ามะขามมันจะเป็นใบใหญ่กว่า ถ้ามะขามป้อมมันจะเป็นใบเล็กกว่านี่ค่ะ นี่คือมะขามป้อม อันนี้คือมะขาม มะขามเปรี้ยวมะขามหวานใดๆก็ตามใบก็จะเหมือนกันแต่มะขามป้อมเขาจะใบเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่คือต้นมะขามป้อม มีหมดค่ะมะขามป้อมขี้เหล็กไผ่แต่ว่าพื้นที่ปลูกยังไม่พร้อม รอเข้าอ้อยออก อันนี้ก็คือ ข่านะคะ ข่านี้จะเป็นข่าเล็กค่ะไม่ใช่ข่าใหญ่ ถ้าข่าใหญ่จะเป็นหัวข่าแดงพวกนี้อันนี้จะเป็นข่าเล็ก ข่าเล็กที่อยู่ในป่าแต่ว่าทำไมมันต้องสวยมันต้องสูงเพราะมันพอน้ำสายสปริงเกอร์เนี่ยค่ะ โซลาร์เซลล์ดูดขึ้นมาแล้วก็ใส่ แล้วทีนี้เราจะปลูกอย่างเดียวไม่ได้ เราจะไม่เสียดายน้ำค่ะไร่นาสวนผสม อันนี้คือมะพร้าวนะคะมะพร้าวน้ำหอม เราใส่ทีเราใส่สองต้นเลย เผื่อว่าต้นนี้น้องตุย ก็ยังเหลือต้นนี้ เพราะว่า เราจะเสี่ยงกับด้วง แต่น้ำนี่เราพออยู่แล้วเนี่ย น้ำเนี่ยพออยู่แล้ว แล้วข้างล่าง ตรงนี้ก็มี ดอกกระเจียว ตอนนี้เขากำลัง อันนี้ใบ แต่หัวเขาอยู่ข้างล่างนะคะ นี่คือดอกกระเจียว ค่ะดอกกระเจียว ต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นกล้วย พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ตรงนี้ก็ เตรียมลงหลุมเหมือนกัน ลดไว้ก่อน อันนี้ก็คือขี้เหล็ก ขี้เหล็กแล้วก็ต้นอะไรน้องมอสนี่นะ
ฮะไม้พยุง
ต้นอะไร ฮะ
ไม้ยุง
ไม้ยุงต้นไม้ยุงเนี่ย เราก็เตรียมไว้ลงดินแต่ว่าเรายังไม่มีที่ เราก็เอาพันธุ์เข้ามาก่อน หนองค่ะ หนองน้ำก็จะมีสองหนอง หนองบนหนองล่าง ตัวนี้หนองเก่า หนองเก่าเขาจะ มี ขี้เลนเยอะ เขาจะขุ่น แต่ความลึกนี่เท่ากัน เพราะว่าเราขุดมาแล้ว8 เมตร น้ำยังเต็มเหมือนเดิมค่ะ สภาพน้ำ ปีนี้ไม่ต้องห่วงเลย ทุกปีก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าสองหนอง มีน้ำสองอัน อันนี้ต้นแสงนะคะ ต้นแสงนี่ร่มเงาได้ดี แล้วก็ ยอดของเขาก็ทานได้เหมือนผักหวานค่ะ เนี่ย ถ้าเขาลงมาอย่างนี้เราก็ตัดออกซะ มีดก็ไม่เคยคม ก็มีตัดใบกล้วย เนี่ย ต้นแสงนี่ยอดอ่อนเขาทานได้นะ ทานได้เหมือนยอดผักหวานเลย ลวกนึ่ง หรือแกง เนี่ย ต้นแสงจะมีอยู่ สามต้น ต้นแสงสามต้น อันนี้ต้นตะเคอ นี่ต้นตะขอนะคะ เนี่ย ต้นตะเคอ ลูกตะเคอ มาตรงนี้ signature เห็นไหมคะ ตรงนี้คือเห็นไหม เราปลูกสอง ตุยหนึ่ง เนี่ย เรียบร้อย ตัวนี้คือตุยแล้ว ก็เหลือต้นนี้ เรามีสปริงเกอร์ นี่ก็คือต้นดอกกระเจียว ดอกกระเจียวนะคะ เขายังอยู่ในหัวเขาก็จำศีลก็ว่ากันไป ทีนี้ นี่คือผักหวานป่า ผักหวานป่านะคะ ผักหวานป่าแล้วก็เขาจะอยู่กับต้นกล้วย แล้วข้างล่างจะเป็นหน่อไม้ หน่อก็มีเนี่ยเขาจะเป็นหน่อไม้ข้างล่างเห็นไหมเนี่ย เราจะปลูกใกล้กันหมด เพราะว่า อะไรรอดเราก็ใช้อันนั้น ผักหวาน กล้วย หน่อไม้ เราจะอยู่ใกล้กันเลย เพราะว่าสมมุติต้นหน่อไม้เราใหญ่ ต้นผักหวานเราใหญ่ เราสามารถย้ายต้นกล้วยออกไปได้ ต้นกล้วยนี้เราตัดเลย เอาไปให้ เป็ดให้ไก่ ไปทำหัวอาหาร ไปปลูกพืชปลูกผักได้หมดค่ะ สับดีๆ แล้วก็ไปผสมกับ มูลสัตว์ ทำไมเราถึงปลูกกล้วยไว้เยอะ เพราะทำให้ ดินชุ่มชื้นแล้วก็เป็นอาหาร ต้นกล้วยใช้ได้ตั้งแต่เหง้า ยันใบ เหง้าเราก็ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหง้ากล้วย ลำต้นไปทำกระทง ทำอาหาร เอาไปให้ปลาให้หอยทาน ใบก็เอาไปห่อข้าวต้มทำกระทงทำพวกขันหมากเบงอะไรของคนแก่เรา ไปห่อหมูยอไปห่อแหนม แล้วก็ ลูกผลก็ไปทานค่ะ กล้วยคือผลประโยชน์เยอะแยะ นี่ก็คือ ข่าเหมือนกัน แล้วก็ต้นมะม่วง ต้นสะเดา แล้วนี่ signature ของฟาร์มเรา ผักสะเม็กค่ะ สะเม็กแดง2ต้น อายุก็ประมาณราว50 ปีค่ะ50-60 ปี2ต้นนี่นะ ก็ มีคนมาถามซื้อต้นละ300,000ค่ะ เพราะว่าน้องต้นนี้น้องสวย ฟอร์มสวย top form เขาจะเอ็นไปทางนู้น เอ็นมาทางนี้ top form สวยแล้วก็มียอดขึ้นข้างบน เนี่ย ไปกินกับลาบ เป็ด ลาบเป็ด ลาบไก่ ซกเล็ก ไปทำเมี่ยง กินได้หมดค่ะ เราก็ตัดแต่งกิ่งเขาก็จะแตกขึ้นไปเรื่อยๆ ขายแต่ยอดสเม็กนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงละ เราไม่ต้องไปขายต้น ใหญ่มาก ตอนนี้เรายังไม่ตกแต่ง แต่ใดๆคือต้นสเม็กเนี่ยสามารถตอนได้นะ สามารถตอนได้ สามารถปักชำได้เหมือนกัน เรามีกิ่งก้านสาขาเราเอาไว้ปักชำดีกว่า เราอยากขายเห็นไหม พอเขาเอ็นขึ้นเขาก็จะขึ้นมาใหม่เนี่ยเราตอนได้เลย พร้อมตอนแล้วเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ย ตอนได้ลงกระถางขายได้ มาดูอีกแถวนี้ อันนี้คือต้น ที่หวด หมักขี้หวดค่ะจะมีแต่ภาคอีสานนี่แหละมั้ง หมักขี้หวด บางทีมันจะมีตัวแมงแคงที่เขาไปทำน้ำพริก ตัวแมงแคงต้นบักขี้หวด ลูกเขาจะสีดำๆหวานเวลาสุกนะ เนี่ยเขาร่วงลงพื้นอย่างเงี้ย เขาก็เป็นต้นแล้วก็ขุดใส่ถุงขายออนไลน์ได้ เนี่ยขายออนไลน์ได้เลย ต้นกระถินต้นคูนต้นขี้หัวต้นมะขามอยู่ใน โคนเดียวกัน เนี่ยค่ะ นี่ก็คือกล้วย แต่นี่ก็กล้วยเนี่ยมะพร้าว ก็ติดดีเนี่ย เพราะเขามีน้ำ เขาก็ติดดี เนี่ย มะพร้าวก็เขาก็ติดดีเขามีน้ำ สองยอดเหมือนกัน เราจะใส่สองยอดสองยอดเผื่อตัวหนึ่งซุย เราก็ยังได้ตัวหนึ่งต่อ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย อันนี้ผักหวานนะคะผักหวานเขาจะมีพี่เลี้ยงเป็นลำไย สังเกตง่ายๆว่าผักหวานตอนเขาเล็ก สังเกตเลยผักหวานตอนน้องเล็กๆเนี่ยน้องจะหาอาหารไม่ได้ เราต้องมีพี่เลี้ยงก็คือลำไยต้นลำไยนะคะ เนี่ยสังเกตเลย เราจะมีพี่เลี้ยงคือลำไยผักหวานแล้วก็สองต้น เนี่ย ถ้าเราอยากให้เขาแตกยอดเราก็ลูดเลย ลูดใบเขาออก ลูดใบออกเขาก็จะออกยอดใหม่ แต่เขาไม่ตุยนะคะเพราะว่าเขามีลำไยเป็นพี่เลี้ยง เนี่ย ตรงนี้ก็คือ ดอกกระเจียวเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็คือโคกหนองนาไร่นาสวนผสม เนี่ย แทนยอดออกมาแล้วก็สามารถ ตัดไปปลูกขุดไปปลูก กล้วย แล้วก็ไม้สังไฟไม้สั่งไฟไม้สร้างไฟ หรือไม้แล้งเขาจะไปดัดแปลงเป็นไม้แล้งนะคะเห็นกล้วยสองอันไหมนะน้องมอส มาตัดเอาเด้อนะลูก สองกล้วยนะเห็นไหมตัวนั้นน่ะ กล้วยสองเครือนั้นตัดเลยกล้วยหอม ตัดแล้วก็ฟันต้นทิ้ง แล้วนี่ ปวก เราสามารถทำจุลินทรีย์จอมปลวกได้นะคะเนี่ย เอาเชื้อเห็ดปวกมาโรยใส่เลย เชื้อเห็ดปวกมาโรยตรงนี้ก็ได้กินเห็ดละ อันนี้ต้นคอแลน หรือลิ้นจี่ป่า เปรี้ยว อันนี้คือต้นคอแลนหรือต้นลิ้นจี่ป่านะคะ เนี่ย เราจะตัดแต่น้องก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ต้นคูนเคี้ยวหมาก อันนี้จะเป็น ต้นที่เขาไปอยู่ไฟ พวกรถชนรถอุบัติเหตุไปย่างขี้หมาเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นหนาดใบหนาด ที่แม่นาคพระโขนงกลัวเขาว่านะเราก็ไม่รู้ ว่าเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม นี่ก็ตัดเลย ต้นนี้สมบูรณ์มากเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เป็นปลีออกมาแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็เป็นปลีออกมา อันนี้น้ำว้านะคะตัวนี้ ตานีตัวนี้น้ำว้าเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนตานีตัวไหนน้ำว้าตานีใบจะเรียวน้ำว้าใบใจใหญ่ๆไม่โดนลมเนี่ยสมบูรณ์แบบ เราเอาใบไปห่อข้าวต้ม นู่นนี่นั่นได้ มาดูตรงนี้มุมสุดท้าย ว่าตรงนี้มันขาดแล้ว แม่ลืมใส่เกลือบูทเนสมด นี่ต้นคูณ ดอกสีเหลืองๆ เนี่ยสังเกตอย่างนี้นะคะ สังเกตอย่างนี้คือกล้วยหอมค่ะ ก้านเขาจะเป็นสีแดง ใบเขาจะเรียว เรียวเล็ก ใบนี่ทำอะไรไม่ได้ค่ะขม ทำอาหารไม่ได้ แต่ถ้าทำกระทงทำอะไรก็แตกเข้าใบเขาเล็ก เนี่ยกล้วยหอม กล้วยหอมนะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าทำไมมันถึงไม่สวย ดินที่เราขุดขึ้นมามันเป็นดินขอบสระ ดินสระมันก็เลยไม่สวย แล้วมาสังเกต กล้วยน้ำว้า เห็นไหม กล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอม มันจะโตไวมาก กล้วยน้ำว้าจะเป็นอะไรที่โตไว ส่วนกล้วยหอมสังเกต จะเล็ก จะแคระแกน กล้วยหอมเนี่ยต้องบำรุงเยอะกว่ากล้วยน้ำว้าทำไมเขาถึงขายแพงกว่า หวีละ70-80เพราะว่าเขา บำรุงยาก ส่วนน้ำว้านี่ ยังไงก็เกิดค่ะ แต่มีน้ำไม่มีน้ำเขาก็เกิด เดี๋ยวเขา ออกปีเขาก็มีหน่อเยอะเนี่ยนี่มีหน่อแล้วนะน้องมอสมานี่ นี่เลยเนี่ย หน่อขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถแยกไปปลูกได้เลย นี่คือกล้วยน้ำว้าง่าย รกมาก ตรงนี้คือ น้ำทั้งหมู่บ้าน น้ำทั้งหมู่บ้าน ไหลลงมาตรงนี้ เราก็ต้องใส่ท่อเนาะ ใส่ท่อ สั่งท่อมา เดี๋ยวแล้งสักหน่อยก็สั่งท่อมา ให้มันไหลลงไปนี้ เพราะว่าปีหน้ามันก็จะขาดอีก แต่ใดๆก็คือถ้าน้ำไหลลงนี่น้ำก็จะเยอะ จะเอายังไงใส่ท่อหรือปล่อยน้ำลงไป เนี่ยค่ะ นี่คือน้ำไหลลงหมู่บ้านแล้วก็ตรงนู้น ตรงนู้นก็จะทำเป็นคลองไส้ไก่ แต่ไม่รู้มีน้ำหรือไม่มีเพราะมันไปไม่ได้มันรก รกมาก อ่ะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ Soraya Aussie Station ขอบคุณทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นคนสวนสนุกถ้าลงมือทำค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ